ก่อนสร้างบ้านสร้างโครงการหมู่บ้านขาย ต้องไปซื้อบ้านซื้อโครงการหมู่บ้านทุกที่ก่อน เอ้า แล้วแบบนี้เราก็ต้องอยู่ทุกโครงการหมู่บ้านใช่ไหมครับ ไม่ใช่ประเด็นที่จะสื่อก็คือ เราต้องลงไปดู ลงไปสำรวจนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลนั่นเองว่าคู่แข่งในพื้นที่เนี่ยนะฮะ แต่ละโครงการเนี่ยเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่นพื้นที่ก่อสร้าง กี่ตารางวา พื้นที่ของตัวบ้าน ก็คือพื้นที่ใช้สอยใช่ไหมครับ กี่ตารางเมตร และกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำ กี่ที่จอดรถ และที่สำคัญราคาขายเท่าไหร่ รูปแบบรูปทรงบ้านเป็นอย่างไร และสุดท้ายต้องรู้ให้ได้ว่าเขาขายบ้านได้ไหมนะ อันนี้คือประเด็นสำคัญที่ต้องทำด้วยนั่นเองนะครับ